โอเค สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะ กับเกม Yulgang Global นะ วันนี้เราจะมาทำยันกันนะครับ ถามว่ายันอะไร มันจะเป็นยันของช่องนี้นะ ก็คือทำยันวิญญาณนะ ก็มาดูกันว่ายันวิญญาณเนี่ยทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาที่ตัวนี้นะครับ ก็คือร้านค้าบูลิมนะ มันจะอยู่ตรงแมปของภูเขาเสืออยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้หรือไม่เข้าที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็กดที่โลกกระบี่ป้ายฉวนนะ แล้วกดไปยังเนี่ยมันจะมาตรงนี้เลย อันดับแรกเนี่ยมันจะให้เราแลก แต่ผมแลกไว้แล้ว มันแลกได้วันละ 4,000 หน่วยนะ มันจะใช้ 3 อย่างในการกด เราก็กดแลกไปนะครับ มันจะได้ 4,000 หน่วยต่อ 1 วันนะ แล้วก็ไปเข้าไปที่ร้านนะครับ เราก็กดแลกตัวนี้เลย เศษยันวิญญาณอันนี้นะ 10 ใบ พอเราได้ 10 ใบแล้วเนี่ย มันจะมาอยู่ในคลังเราอันนี้ แล้วก็กดรวม มันจะใช้ไอ้นี่นะ เศษยันวิญญาณแล้วรวม แล้วก็รวมทันทีนะครับ ไป ได้สีม่วงมาแล้ว ไหน เสร็จแล้วก็กด นี่ ได้มาแล้ว ได้ damage ไม้ ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะ โอเค แล้วเราก็มาดูตัวนี้ พอเราได้มาแล้วใช่ไหม แต่ว่าเรายังใส่ไม่ได้ มันต้องเวล 79 นะ โอเค อันนี้ก็เป็นง่ายๆแล้วกันนะครับ สำหรับทำยันวิญญาณนะ ง่ายๆเลยนะครับ ผมก็ไปลองทำกันดูนะ คลิปนี้ก็จบสั้นๆแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่เล่นแล้วไม่รู้ทำยังไง ทำตามนี้ได้เลยง่ายๆนะครับ แป๊บเดียวทำยันวิญญาณนะครับธาตุ โอเค สวัสดีครับ